ไขข้อสงสัยติดกินหวานทำให้ใบหน้าแก่ก่อนวัยหรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ ซึ่งเขาได้เผยแพร่สาระความรู้โดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ซึ่งในเรื่องของการกินหวานเนี่ย การติดหวานทำให้ใบหน้าเราแก่ก่อนวัยหรือไม่ ตรงนี้คุณหมอนายแพทย์ศิระกอไพศาล จากสาขาวิชาโรคโรคต่อมไร้ท่อนะครับ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ย เขาได้เผยแพร่ข้อมูลนะครับว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องจริง เมื่อเรารับประทานอาหารหวานเข้าไปเนี่ย น้ำตาลในเลือดเราก็จะสูงขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่น้ำตาล ก็อาจจะมีอาหารจำพวกอื่นด้วยนะครับ เช่นข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก ข้าว แป้ง เผือก มัน อาหารพวกนี้เนี่ยเมื่อเรากินเข้าไปก็จะกลายเป็นน้ำตาลทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อน้ำตาลเนี่ยเข้าไปอยู่ในเลือดสูงขึ้นเนี่ย น้ำตาลก็จะไปทำปฏิกิริยากับอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย เช่นหัวใจ ตา ไต และที่สำคัญก็คือผิวหนัง เมื่อน้ำตาลไปทำปฏิกิริยากับผิวหนังในชั้นคอลลาเจน ชั้นใต้ผิวหนังก็จะเสื่อมสภาพไป ทำให้หน้าแก่เร็ว น้ำตาลเนี่ยก็มีหลายกลุ่มที่ดูดซึมได้เร็ว ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่อยู่ในน้ำหวาน หรือว่าอยู่ในผลไม้ เช่นน้ำตาลกลูโคส ซูโครส ฟรักโทส พวกนี้จะดูดซึมค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่น้ำตาลเพียงอย่างเดียว ผลไม้เองก็มีน้ำตาลสูงด้วยนะครับ น้ำตาลน้ำหวานต่างๆเนี่ยก็มีน้ำตาลสูง อาหารจำพวกแป้ง ถึงแม้ว่าน้ำตาลจะขึ้นไม่เร็วก็ตาม แต่ว่าร่างกายก็เปลี่ยนให้กลายมาเป็นน้ำตาลได้ สุดท้ายเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ ส่งผลกระทบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาหารในกลุ่มนี้ถือว่าเป็นตัวร้ายทั้งหมดเลยนะครับ ข้อสรุปก็คือหากต้องการให้เป็นหนุ่มสาวไปนานๆเนี่ย การรับประทานอาหารแบบทางสายกลางเนี่ยดีที่สุด ก็คือทานทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็มกินได้ทั้งหมด แต่ควรจะรับประทานแค่พอประมาณนะครับ ไม่รับประทานอาหารหวานเยอะจนเกินไป ไม่รับประทานอาหารมันเยอะเกินไป ไม่รับประทานอาหารเค็มเยอะจนเกินไปนะครับ เน้นในเรื่องของทานแบบสายกลางนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ การรับประทานของหวานติดหวาน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล ซึ่งเป็นของหวานโดยตรง หรืออาหารจำพวกข้าว แป้ง มัน เผือก น้ำหวานต่างๆเหล่านี้ถือว่าให้ความหวานนะครับ กินเข้าไปก็กลายไปเป็นน้ำตาลนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะดูดซึมได้เร็ว นะครับ ดูดซึมได้เร็ว น้ำตาลก็ไปทำปฏิกิริยากับอวัยวะทั่วร่างกายนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผิวหนัง นะครับ ก็จะทำให้ ผิวหนังเสื่อมสภาพไป ทำให้หน้าแก่เร็วนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ